หอยทอดกรอบนอกนุ่มในมาแล้วจ้า หอยทอดอร่อยอร่อยทำง่ายๆจ้า เพียงวัตถุดิบไม่กี่อย่างก็อร่อยได้แล้วจ้า มามามาอร่อยกับยายติ๋มนะคะ เพื่อนๆแซบนัวครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดหอยทอดกรอบกินนะจ้า ยายติ๋มมีหอยแมลงภู่แพ็คหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่ แต่ยายติ๋มสิเฮ็ดสองจานจ้า ยายติ๋มจานหนึ่งลูกชายจานหนึ่ง ส่วนผสมยายติ๋มเสียไว้ใต้คลิปเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็เทน้ำจิ้มไก่ลงจ้าพี่น้อง ยายติ๋มจะบ่ตวงเด้อจ้า ยายติ๋มสิกะเอา แต่ซอสพริกนี่ยายติ๋มสิใส่สองช้อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลูกชายสิกินบ่ได้ มันเผ็ดเติบอยู่ได้นี่ ชิมก่อนจ้า ยายติ๋มขอน้ำส้มนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำจิ้มไก่หวาน เสร็จแล้วจ้า น้ำจิ้มเฮา พี่น้องยายติ๋มสิเพิ่มซอสพริกอีกช้อนหนึ่งจ้า ให้ลูกชายซิมเมื่อกี้นี่ลูกชายว่าขอเผ็ดอีกหน่อยหนึ่งว่าซั่น ก็เลยสิเพิ่มใส่เป็นสามช้อน ขอเผ็ดอีกนิดนึงมามีว่าซั่นเสร็จจ้า ยายติ๋มบ่ใส่ถุงมือเด้อจ้า มันสิได้สัมผัสโดยมือเราหอยยายติ๋มสิตวงเอาเด้อจ้าพี่น้อง เอาช้อนอันนี้ตักเอาจ้า สองจานว่ายายติ๋มสิเฮ็ดเท่าใด หนึ่ง สาม สี่ ยายติ๋มเอาห้าช้อนเด้อจ้ะพี่น้อง สองจานห้าช้อนโต๊ะ อันนี้เราก็สิเอาไปแช่ช่องแข็งไว้ ถ้าเฮ็ดกินรอบหน้าจ้า เครื่องเราก็ครบแล้วจ้ะพี่น้อง ผักชีต้นหอมซอย ไข่ไก่ หอย ถั่วงอก แล้วก็น้ำเย็นจ้า เนี่ยน้ำเย็น น้ำเย็นจัดนะคะ เราก็มาลงมือผสมแป้งกันเลยจ้าบัดนี้พี่น้อง ยายติ๋มใส่แป้งทอดกรอบอันนี้เด้อจ้า หรือว่ายี่ห้อใดก็ได้จ้าพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมักจ้า ยี่ห้อใดก็คือกันเบิด ยายติ๋มสิใส่แป้งทอดกรอบ สามช้อนเด้อจ้า สามช้อนพูนๆแป้งข้าวเจ้า สองช้อนเด้อจ้า ยายติ๋มสิใส่แป้งเท้ายายม่อมนำจ้า แป้งเท้ายายม่อมยายติ๋มสิใส่แทนแป้งสาลีเด้อจ้าพี่น้อง ไอ้บ่แม่นแป้งสาลีแป้งข้าวโพด เว้าผิด <laughs> ใส่ช้อนหนึ่งจ้า แล้วก็ใส่พริกไทย ประมาณครึ่งช้อนชานะจ๊ะ ผงปรุงรส นิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือ กระซ้อนซ่าด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้าไปบ่เชื่อเดี๋ยวยายติ๋มก็สิตวงให้เบิ่งจ้ะ ช้อนชา นี่จ้ะ คนๆเลยจ้าบัดนี้ หอมพริกไทยขนาดเลยพี่น้องเอ้ย คนเข้ากันแล้วเราก็มาใส่น้ำเย็นจ้า น้ำเย็นจัดนะจ๊ะ ถ้าไผอยากให้กรอบ บาง ก็ใส่น้ำหลายๆ ถ้าไผอยากให้ อ่า นุ่มนอกกรอบใน เอ้ย <laughs> แม่นละเนาะ นุ่ม <laughs> กรอบนอกนุ่มใน ก็ใส่น้ำข้นๆ แต่ยายติ๋มมักกรอบนอกนุ่มในจ้า ค่อยๆคนไปจ้าพี่น้อง ตีแป้งให้มันเข้ากันบ่ให้แป้งเป็นก้อนจ้า ได้ลักษณะนี้ยายติ๋มพอจ้า บ่ข้นแล้วก็บ่เหลวปานใด ก่อนจะทอดยายติ๋มก็สิใส่หอมนำจ้า ต้นหอมผักชี เพื่อความหอมของเรานะคะ เปิดไฟใส่น้ำมันตั้งกระทะให้มันร้อนจ้ะพี่น้อง ขอเปิดตัวดูดหน่อยเด้อจ้า สิเสียงดังจักน้อยหนึ่ง น้ำมันร้อนแล้วยายติ๋มก็สิผัดถั่วงอกก่อนจ้า สิใส่ซอสฝาเขียวจักช้อนชาหนึ่งจ้ะพี่น้อง ผัดพอมันสลดนี่ก็พอจ้า พอแล้วจ้า เอากะสิใส่จานไว้จ้าพี่น้องบัดนี้ใส่น้ำมันจ้า ยายติ๋มสิแบ่งใส่อันนี้ทอดเทื่อละจานจ้ะพี่น้อง น้ำมันเฮาร้อนแล้วเฮาก็ใส่เลยจ้ะพี่น้อง เปิดไฟกลางๆหอยเหมือนมันจะหน่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มเพิ่มหอยอีกก่อน ตอกไข่ลงไปจ้า เหมือนมันจะเป็นขาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ไฟยายติ๋มเสียพี่น้องเอ้ย หลอดไฟเสียมันก็เลยเป็นขาวๆ เจียไข่ให้ทั่วจ้า รออีกสักหน่อยเดี๋ยวยายติ๋มก็จิกลับด้าน รออีกสักครู่ เราชอบกรอบนอกนุ่มใน กลับด้านอีกเทื่อหนึ่งจ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิเฮ็ดให้มันเป็นชิ้นเด้อจ้าบัดทีนี้พี่น้อง ตัดให้เป็นชิ้นนะจ๊ะ ถึงจะกินง่ายๆจ้า เวลาเรากินมันจะกินง่าย หรือถ้าผู้ใดบ่มักตัดเป็นชิ้นน้อยก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นแผ่นใหญ่ๆ แต่ยายติ๋มมักชิ้นน้อยจ้า ยามกินมันจะได้กินง่ายๆตัดเป็นชิ้น มันสิได้กินง่ายๆ แล้วก็สิได้กรอบทั่วถึงกันพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟปึ๊บ แล้วเราก็จะมาตักใส่จานนะคะ ยายติ๋มก็จะใส่พริกไทย เพื่อความหอมของเรานะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมสักหน่อยจ้า เพื่อความสวยงามของเรา ปะ เราก็เอาไปกินได้เลยจ้าพี่น้องบัดนี้ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง หอยทอดกรอบของเรา ปะไปกินกับยายติ๋มเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งจ้ากรอบนอกนุ่มในพี่น้อง น้ำจิ้มห้ามผสมน้ำส้ม รสกลมกล่อมดีจ้า ยายติ๋มมักส้ม ส้มก็บ่แม่นส้มแห้งดอกพี่น้อง ส้มพอดีคักนะกรอบนอกนุ่มใน ตัวหอย แซ่บ หิวข้าวบ่ฮะ <laughs> ลูกชาย <laughs> ดวงสีบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ยก็เลยยำช้าแหน่ แซ่บ พอดีคักเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักกรอบๆก็เพิ่มน้ำลงไปจ้า ยายติ๋มยายติ๋มตักเป็นช้อนเอายายติ๋มบ่ได้อัน สั่งเป็นกำ อีกจักคำนะพี่น้อง เอากล่องมาวาง พี่น้องยายติ๋มก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ยายติ๋มขอตัวไปกินหอยทอดก่อนเด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>